ปลดล็อกการไลฟ์สดด้วยคลิปวิดีโอนี้ค่ะ หลายๆคนนะคะที่มาปรึกษาครูซ่า อยากจะออกมาพูดเหมือนครูซ่า อยากจะออกมามั่นใจ อยากจะออกมาพูดเก่งค่ะ แล้วก็มัวแต่ดูคนอื่นมีผลลัพธ์มากขึ้น ดูคนอื่นขายดีมากขึ้น แล้วตัวเองก็อยู่ที่เดิมด้วยความที่ฉันไม่กล้า ฉันกลัวค่ะ คุณฟังคลิปนี้คุณปลดล็อกแน่นอนค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือ คุณให้ความหมายกล้องเท่ากับอะไรค่ะสำหรับครูซ่านะคะ กล้องเท่ากับเพื่อนสนิทค่ะ ทุกครั้งที่ครูซ่าคุยกับกล้อง และก็คุยกับคนที่อยู่ในกล้องครูซ่ารู้สึกว่าครูซ่าสนิทกับเขาค่ะ เขารักครูซ่าค่ะ เขาชอบครูซ่า และเขาพร้อมสนับสนุนเกื้อกูลครูซ่าค่ะ มันทำให้ครูซ่าอยากออกมาเจอเพื่อนทุกวันค่ะ แล้วก็อยากเอาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้องทุกวัน คุณลองคิดแบบนี้ดูสิคะ ข้อที่สองค่ะ กล้องเท่ากับเครื่องผลิตเงินค่ะ เวลาที่ครูซ่าเอาตัวเองออกมาไลฟ์สดครูซ่ารู้เลยว่าครูซ่ากำลังสร้างเงินสร้างธุรกิจของตัวเองค่ะ ปุ่มไลฟ์สดคือเครื่องผลิตเงินของครูซ่าค่ะ ปุ่มไลฟ์สดคือปุ่มให้ของครูซ่าค่ะ เวลาที่เราออกมาไลฟ์หรือออกมาอยู่หน้ากล้อง เรากำลังรู้สึกว่ายิ่งเราให้ยิ่งเราได้ค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้ หรือยิ่งไลฟ์สดก็ยิ่งรวยค่ะ ทุกคนลองเอาข้อที่สองนี้ไปทำดูนะคะ ข้อที่สาม การออกหน้ากล้องเท่ากับช่องของฉันค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าถ้าการที่คุณน่ะจะมีช่องทีวีหรือช่องโทรทัศน์เป็นของตัวเองอ่ะคุณจะไปออกโฆษณาคุณจ่ายหลักแสนหลักล้านนะคะ แต่วันนี้ค่ะ นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดที่คุณจะได้ออกหน้ากล้อง และนั่นคือช่องของคุณเอง คุณจะไลฟ์กี่โมงก็ได้ คุณจะออกอากาศกี่โมงก็ได้ค่ะ และนี่ยิ่งเป็นธุรกิจแล้วทำให้คุณรู้เลยว่าการที่คุณออกมาอยู่หน้ากล้อง คุณกำลังสร้างธุรกิจหลักสิบล้านหลักร้อยล้านค่ะ ผ่านกล้องมือถือตัวเดียว คุณว่าถ้าวันนี้คุณมีความคิดเหมือนสามข้อนี้คุณจะมั่นใจในการไลฟ์สดไหมคะ คุณจะปลดล็อกการไลฟ์สดไหมคะครูซ่านะคะ บอกทุกคนเลยว่า สอง ปีที่แล้วครูซ่ามาจากคนค่าแรงวันละห้าร้อยบาท มาจากพนักงานประจำมาจากครอบครัวล้มละลายนะคะ แล้วครูซ่าก็พลิกชีวิตได้จากการไลฟ์สดจากการสร้างตัวตนครูซ่าขอส่งพลังใจให้ทุกคนนะคะลุกขึ้นมาสร้างความสำเร็จของตัวเอง คุณยิ่งใหญ่ได้มากกว่าที่คุณคิดครูซ่าเป็นกำลังใจให้ค่ะ ด้วยรักครูซ่าค่ะ